โครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า ของสำนักงานเกษตรอำเภอบางเลน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็เน้นในเรื่องของจุดเรียนรู้ในการปลูกผักไว้บริโภคเองภายในบ้านนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของการปลูกพืชที่ เราจะต้องปลูกพืชที่เรากินก่อน กินบริโภคก่อน เน้นการบริโภค แล้วก็เราชอบอันไหนเราก็ปลูกอันนั้นนะครับ โดยการสำนักงานเกษตรอำเภอบางเลนเนี่ยก็จะเป็นจุดสาธิตเรียนรู้ในการปลูกผักในพื้นที่จำกัด ปลูกพืชหลายๆชนิด ในการปลูกพืชหลายๆชนิดเนี่ย การดูแลรักษา การ บำรุงรักษาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรา ปฏิบัติในการบำรุงรักษาไม่ดีแล้วเนี่ย พืชที่เราปลูกก็อาจจะไม่ได้ผลตามที่เรามุ่งหวังเอาไว้ เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจที่อยากจะมาเรียนรู้ในการปลูกผักในพื้นที่จำกัด ก็ยินดีที่จะมาเรียนรู้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางเลนได้ทุกเวลา นอกจากนี้เรายัง ได้รับการสนับสนุนพันธุ์พืชผักสวนครัวให้แต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้านละสามราย ก็คือมีอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน แล้วก็เกษตรกรในหมู่บ้าน หมู่บ้านละสองราย รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ หมู่บ้านนะครับ ที่จะ ได้ผักตัวนี้ไปเพื่อจะไปทำในโครงการนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการนี้ก็จะช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับ สมาชิกในครัวเรือน และก็ทำให้ผู้ ประชาชนนั้นได้ปลอด จาก สารเคมีตกค้างต่างๆที่จะเสี่ยงนะครับ